สน.แสนแสบ ช่วงแสบเพลงสด
โอ้ตายคุณพระจะทำอย่างไรฉันจะทำอย่างไรอยากรักแต่ไม่กล้ามอง
กลัวมองไปแล้วก็จะโดนของเพราะว่าเธอมีของที่ไม้ปองมาตั้งนาน
มัวแต่นั่งคิดจะทำอย่างไรโอ้ยแต่ฉันพลาดไปคงเสียใจไม่ใช่น้อย
ก็เธอเล่นสวยและงามหยดย้อยเอาวันนี้ละโวยจะเข้าไปคุยกับเธอ
อาการโคม่าหัวใจ มันเพี้ยนผิดไปซะทุกคำ
งั้นมาฟังธุรกรรมที่ใจฉันมันยื่นไป
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจมันอ้อนเธอมาเป็นคู่ใจ ไม่ช่วยมาดูแลหัวใจ ที่อ่อนแอ
นาทีฉุกเฉินจะทำอย่างไร
กรูกรู
ฉันจะเดินอย่างไรทุกทิศให้มันถูกทาง
จะไปทางไหนก็เจอแต่นางภาพเธอจำไม่จางต้องอ้างหัวใจอ่อนแอ อาการโคม่าหัวใจ มันเพี้ยนผิดไปซะทุกคำ งั้นมาฟังธุรกรรมที่ใจฉันมันยื่นไป โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจมันอ้อนเธอมาเป็นคู่ใจ ไม่ช่วยมาดูแลหัวใจ ที่อ่อนแอ Hey yo brother Brother Woo Woo โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจมันอ้อนเธอมาเป็นคู่ใจถ้าเธอมาดูแลหัวใจ ฉันคงไม่อ่อนแอ นิกกี้เมาส์ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 โอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เขามาร้องเพลงสิ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เป็นซิงเกิล
ซิงเกิล
Oh my god
ซิงเกิลของเขา
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
On Air
On Air ไม่ใช่ออนแอร์นะแต่ต้องเป็น
On Air
On Air
แต่เมื่อกี้อ๋องในฐานะที่เคยเป็นนักร้องมาก่อน
จ้า
ให้คะแนนสิ
วงมะลิวงมะลิ
พูดเลยนะจ๊ะ
ให้คะแนน
ในฐานะที่อ๋องเป็นนักร้องมาก่อน ถ้าเกิดพิจารณาตามเสียงร้องอ๋องให้สิบเต็มสิบนะจ๊ะ
อ่า แต่ถ้าแต่ถ้าพิจารณาตาม
พี่เบ้พี่เบ้
อะไรอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ยนี่ออกรายการอยู่ออกรายการอยู่ใจเย็น
นี่คือสาเหตุที่อ๋องให้สิบเต็มสิบ
ถ้าบอกให้น้อยเดี๋ยวมันจะไม่ได้
เข้าใจใช่ปะ
ก่อน
ถ้าบอกน้อยเดี๋ยวโดนถีบ
โอเค อ่อนแอเดี๋ยวคุยถึงคำนี้หน่อยอ่อนแอ
มันมาจากไหนอ่ะ
อ่อนแอเนี่ยจริงๆความหมายมันก็เหมือนคำว่าอ่อนแอครับพี่
อืม
แต่ว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคนใต้ไงเวลาแบบเจอผู้หญิงเนี่ยเสียงมันเหน่อก็กลายเป็นโอ๊ยโอ๊ยหัวใจมันอ่อนแอ
จ้ะ อ๋อ
อ่อนแอ
คนใต้ คนใต้นี่
คนใต้คนใต้คนใต้
พันชื่ออ่อนแอ
อ่อนแอ
อ่อนแอ
เอออย่างนี้
อ่อนแอแบบนี้เป็นพี่น้องกันนี่ใครอายุมากกว่ากันกี่ปี
นิกกี้หมากว่าปีหนึ่งครับ
ครับผมยิบซี่
ยิมซี่อันนี้ยิมซ้ำ
หยิบซี่หยิบซ้ำ
เอออันนี้เท่าไหร่
หยิบห้า
โอ้ยตายอย่าทำฝั่งนี้
อันนี้ยิบยิบเจ็ดยิบเจ็ด
น่ารักน่ารัก
หยิบหยิบเจ็ด
ยิมเจ็ดยิบเจ็ด
เออ
อันนี้มัน
ตั้งแต่ผมเกิดมาพี่ก็ยี่สิบเจ็ด
ขอบใจมาก เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้คุยสอบปากคำกันแน่นอนแต่เมื่อกี้
มัน
ดูท่าเต้นผมชอบมาก คุณชอบท่าไหน
ทับท่าท่อนฮุกสิ
ผมไม่เอาผมไม่ขอท่อนฮุกได้ไหม
ชอบท่อนไหน
ผมชอบท่อนไอ้โสโสอะไรสักอย่างเมื่อกี้ที่มันแบบว่าเซ่อเซ่อเซ่อ
เอาล่ะเอาล่ะถ้าพี่เป้จะแอนใส่น้องมากขนาดนั้น
เดี๋ยวนะก็เขาแอนใส่กันก่อน
อ๋อเหรอ
คุณไม่เห็นเรื่องเมื่อกี้นี่นะเรื่องสองสามเออเออ
ท่อนก่อนเข้าฮุก
มันชนกันเลยอ่ะ
มันเป็นท่อนว่าไงนะคำเนี้ย
อาการโคม่าหัวใจ
ดีจังเลยอ่ะ
เอาอ๋องดีจังเลยอ๋องอยากซ้อมกับน้องคนไหน
ไม่ออกอยากออกอยากท้าท่อนฮุกมากกว่า
อ๋อท่อนฮุกยังไงท่อนฮุก
หนึ่งสอง
สามโอ้ยโอ้ยหัวใจมือเอา
โอ้ย
โอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอ
เดี๋ยวนะเอวสองคนนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิวมากผิวมาก
เออ
อ๋ออ้าวร้องเลยผมจะเต้น
หนึ่งสองสามโอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอ
อ๋องอ๋องครับเป็น step ตามเขาหน่อยเป็น step ตามเขาหน่อย step เขามีอยู่
ถามว่าน้องสองคน step เหมือนกันก่อนยัง
ไม่เคยเหมือนกันเลย
ไม่เคยพร้อมกัน
ไม่เคยพร้อมกันเลย
ไม่เคยมีลายเต้น
แต่นี่คือเสน่ห์ของคู่นี้
น่ารัก
ถ้าเพลงดีๆไปฟังที่อื่นแต่ถ้าเพลงแบบนี้
ถ้าเพลงสนุกฟังงี้
ถ้าเพลงเออถูกขอบคุณพี่เป้
เออ
เกือบไม่ได้
ตกลงเขาชมหรือไม่ชมเมื่อกี้
ชมชมชมแก้ให้อยู่
ชมถ้าเป็นเพลงแนวนี้ต้องคู่นี้เท่านั้น
เออถ้าเพลงสนุกต้องคู่นี้
เอาล่ะนอกจากเพลงแล้วเนี่ยล่าสุดเขาก็บินไปไกลกันถึงญี่ปุ่นนะ
นั่นไงเดี๋ยวเรามาคุยกันเบรกหน้าอ่าเพราะเดี๋ยวเราจะมาสอบปากคำสุดๆเพราะว่าได้ข่าวว่าคุณคือคู่จิ้นกันเองจิ้นกันเองพี่น้องจิ้นกันเองในบ้านอยู่บ้านก็จิ้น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 กัน
อ่ะได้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  ฉันฉันพูดเลยนะ
ไม่ใช่ เอฟ ไม่ใช่เดอะ Star
พูดเลยนะจ๊ะ
อ่ะ
หลายรูปในอินสตาแกรมที่ฉันกด save หน้าจอไว้
อ่า
เพราะจิ้นจริงๆ
แล้ว แล้วได้ข่าวว่าไปถ่ายอัลบั้ม special อะไรนะ
เป็น Pocket Book
Pocket Book
เป็น photobook photobook
Photo Book
หนังสือนิดเลย
เฮ้ยอย่าสิอย่าสิ
มีมีวิดีโออะไรนะสักอย่างด้วยเบื้องหลังด้วย
ครับ
นี่ไง
อ่ะเดี๋ยวเราคุยกันช่วงหน้าเบรกแป๊บหนึ่งช่วงหน้ายังอยู่กับนิกกี้เมาและสอนอแสนแสบ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่ากัน แซ่บแซ่ บใจมันอ่อนแอ
อ่อนแอ
สอนอแสนแสบ